มีคนถามมาเรื่องของการที่ใส่ Display Capture ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ผมคลิกเมาส์ตรงนี้นะครับ แล้วพบว่าหน้าจอมันเป็นหน้าจอดำผมจะมาแนะนำวิธีการในการเซตค่าครับ ตอนแรกผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันว่าพอเราใส่ Display Capture ลงไป แล้วหน้าจอหน้าตำแหน่งที่เราจะให้มันแสดงหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเรา ที่มัน capture หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันเป็นจอสีดำวิธีการเซตค่าทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมปิด <laughs> พวกนี้ไว้ก่อนนะครับ วิธีการเซตค่าคือคลิกขวาแล้วก็เลือกตรง NVIDIA Control Panel ครับ คอมผมจะช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากมันนานมันอืดไปสักพักแล้วครับ เดี๋ยวนะ หลังจากที่ขึ้น NVIDIA Control Panel มาแบบนี้ครับ เราจะต้องกดไปที่ Manage 3D Setting ครับ ในส่วนของ Windows 10 นะครับ เขาจะทำแบบนี้กัน จากนั้นพอเราเลือก Manage 3D Setting เสร็จ ให้กดไปที่ Program Setting ตรงนี้ครับ แท็บที่ 2 คอมผมจะช้าหน่อย ของใครที่ขึ้นมา มันจะเป็นเครื่องหมายจุดๆๆๆอย่างเงี้ยครับ ให้เรากด Add ครับ เครื่องหมายตรง Add ตรงนี้ คอมผมช้ามากเลยครับ โทษทีสำหรับการที่เครื่อง อาจจะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะครับ กด Add เสร็จ มันจะมี list ให้เราเลือกครับว่าเราจะ select โปรแกรมไหน ให้เราเลือก OBS Studio Add เข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นตรง select the prefer graphic processor ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตัว integrated graphic ตรงนี้นะครับ แล้วกด apply apply ตรงนี้ แค่นี้เองครับ แล้วก็เปิดปิดโปรแกรม OBS ใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อเราเปิดปิดแล้วเรามาเลือกที่ Display Capture มันจะขึ้นหน้าจอที่เป็นหน้าจอที่เรา Capture ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ขึ้นหน้าจอดำลองไปแก้ดูนะครับ น่าจะแก้ดูประมาณนี้ อย่าลืมว่าหลังจากที่เราเซตค่าเสร็จให้เปิดปิด OBS Studio อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะได้นะครับ